Benz คันนี้ราคาหายจากป้ายแดงไป 2 ล้านบาทนะครับ นี่คือ C350e Plug-in Hybrid ตัว EXCLUSIVE ปี 18 นะฮะ ออกห้างป้ายแดง 2,960,000 บาท วันนี้เหลือแค่ 859,000 บาท เท่านั้นนะฮะ หายไป 2 ล้านกว่าๆเลย ใครสนใจสเปคนี้ ดูคลิปนี้ให้จบ เดี๋ยวผมรีวิวทุกซอกทุกมุมเลยครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะอยู่กับรถเข้าใหม่ครับ เพิ่งรับตัวเข้ามานะฮะเป็น Mercedes-Benz C-Class C350e Plug-in Hybrid ตัวนี้เป็นตัว EXCLUSIVE นะฮะท่านผู้ชมรองท็อปปี 2018 ออกห้างป้ายแดงอย่างที่บอกไปนะฮะ 2,960,000 บาทเฉียด 3 ล้านเลย วันนี้ผ่านไปแล้ว 6 ปีเลขไมล์แสนถ้วนนะฮะแสนเดียว ค่าเฉลี่ยปีนึงก็หมื่นกว่าโลนะฮะ ราคาเหลือแค่ 859,000 บาทเท่านั้นนะฮะ หายไป 2 ล้านกว่าเลยท่านผู้ชม รถคันนี้เนี่ยเจ้าของใช้ลำดับเดียวนะฮะ แต่เป็นเจ้าของบริษัทนะฮะเขาซื้อในนามบริษัท คู่มือกุญแจสำรอง book service อยู่ครบๆ ไม่ใช่รถเช่า ไม่ใช่รถประมูลนะฮะท่านผู้ชม มาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะฮะ รถคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงิน ไฟหน้าเนี่ย Full LED เลยครับ LED Intelligent Light System นะฮะ มีลูกแก้วให้ด้วย มีไฟ Daytime เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 6 จุด กระจังหน้านะฮะ เป็นชั้นชั้นชั้นนะฮะท่านผู้ชมเหมือนกับธนูนะฮะ เคลือบด้วยโครเมียม แล้วก็มีสัญลักษณ์ดาวลอยอยู่ที่ฝากระโปรงนะฮะ เลขทะเบียน 5 ขอไข่สศลา9502 กทม สวยงามครับ ริ้วรอยมีบ้างนะฮะ เนื่องจากการใช้งาน แต่รถเนี่ยนะฮะมันดูแบบดูดีอะนะฮะ ดาวลอยดูเหมือนเสีย step ต่อไปเดี๋ยวผมพาดูโครงสร้างเริ่มจากห้องเครื่องเลยครับ มาครับท่านผู้ชม เปิดฝากระโปรงหน้าขึ้นมานะฮะ ผมสตาร์ทรถอยู่นะครับ เป็นโช้คค้ำยัน 2 ต้นนะฮะ มาดูความเดิมของเนี่ยซิลิโคนนะฮะ ตะเข็บฝากระโปรง แบบนี้เดิมนะฮะ สติกเกอร์เห็นไหมครับ สันลอนเนี่ย ตาปั๊มเป็นตัวเลขเนี่ยนะฮะท่านผู้ชม ฉนวนกั้นความร้อนหมดทุกตัวยังอยู่ครบนะฮะ แล้วก็ไม่ขาดไม่ลุ่ยด้วยนะครับ เดิมสนิทครับแบบนี้นะฮะ ไล่เรียงมาจนถึงน็อตยึดฝากระโปรงเห็นไหมฮะ น็อตไม่ขยับเนี่ยตาปั๊มต่างๆนะฮะท่านผู้ชม จนถึงซอกนะฮะ เดิมสนิทเลยครับ marking นะฮะ น็อตไม่ขยับ น็อตแก้มตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 เกรด A แน่นอนครับท่านผู้ชมคานนะฮะ คานปีกนกด้านซ้ายคานหน้า marking นี่นะฮะสันลอนการขึ้นรูปเป็นอลูมิเนียมนะ มอกอยู่ครบมองลงเข้าไปนะฮะเห็นคานด้านล่าง เป็นคานอลูมิเนียมเหมือนกันนะฮะยึดอยู่กับหัวชัสซีทั้งสองข้างเดิมสนิทครับ ไล่เลียงไปนะฮะจนถึงด้านซ้าย น็อตแก้มตาปั๊มตัวเลข ไล่เลียงไปเลยนะฮะจนถึงน็อตซอกน็อตยึดฝากระโปรง นี่คือความเดิมครับท่านผู้ชมเกรด A บวกๆเลยนะฮะ ทีนี้มาดูเครื่องยนต์ครับผมสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะ 2.0 ลิตร 1,991 ซีซี ตัวนี้เนี่ยนะฮะทำงานร่วมกันกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังรวมกันสูงถึง 279 แรงม้านะฮะแรงบิดสูงสุด 600 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 7G Tronic นะฮะท่านผู้ชม ก็เดินนิ่งๆเรียบๆเลยนะฮะสมบูรณ์มากๆประหยัดด้วยแรงด้วยนะฮะแต่โดยรวมห้องเครื่องเนี่ยรถแบบนี้น็อตไม่ขยับ หารถยนต์มือสองต้องหาแบบนี้ครับน็อตไม่ขยับแบบนี้เกรด A แน่นอน มาต่อที่ล้อแม็กนะฮะท่านผู้ชมลายของเจ้าตัว EXCLUSIVE เนี่ยเป็นลายนี้เลยนะ สีดำปัดขอบเงินมาพร้อมกับยางมิชลินนะฮะซีรีส์ของยาง 225/45R18 ส่วนปีของยางนะฮะสัปดาห์ที่ 36 ปี 2022 ยาวๆเลยท่านผู้ชมยางยังใหม่อยู่นะฮะ ใช้ได้ยาวๆเลยตัวนี้นะฮะ1ปี 2 ปีนะฮะใช้ได้เลยครับ ดอกยางลึกๆเลย กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะฮะมือเปิดตัวนี้มาพร้อมระบบ Smart Keyless and Go นะฮะตัวนี้คิ้วกระจกทั้ง 4 บานตัดด้วยโครเมียม นะคิ้วชายล่างตัดด้วยโครเมียมด้วยเส้นสายในการเดินด้านข้างสวยงามครับ มาถึงตรงนี้ ดูโครงสร้างเลยนะฮะประตูบานแรก นะครับนี่ซิลิโคนนะฮะเดิมๆนะฮะความสม่ำเสมอของสีสันลอนต่างๆเห็นไหมครับใหม่มากนะฮะแล้วดูง่าย แผ่นไปตรงแป้นวางเท้าเลยไม่ใช่แผ่นไปตรงซอกก่อน นะฮะซอกประตูก่อนนะฮะไม่ขยับเลยไม่แกะไม่ถอดแผ่นไปตรงแป้นวางเท้านะฮะให้เห็นว่ารถของผมเนี่ย ไม่ลุยน้ำไม่จมน้ำไม่แช่น้ำตรงนี้เรารับประกัน นะครับ ต่อมาก็ดูโครงสร้างนี่ แกะเลยเห็นไหม เม็ดอาร์คชัดๆชายล่าง แกะให้ครบครับแกะให้หมดอย่ามักง่ายดูรถเนี่ยนะฮะดูให้ครบนี่เห็นไหมตาปั๊มตัวเลข แผ่นเพจ เห็นไหมครับแผ่นเดิมไม่แกะไม่ถอดนะฮะหมุดเดิมด้วยทั้งล่างและบน บานแรกผ่านเนี่ยเกรด A ต้องเป็นแบบนี้ท่านผู้ชม ซื้อรถมือสองก็อยากจะได้รถที่มันน็อตไม่ขยับเนี่ยนะฮะแล้วเดิมสนิททุกชิ้นแบบนี้นะฮะชัดเจน นี่เม็ดอาร์คคมๆนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ชายล่าง นี่เห็นไหมครับชัดเจนเลย นะฮะแบบนี้สบายใจได้เลย ท่านผู้ชม รถยุโรปเนี่ยรถ Benz เนี่ยฝาถังน้ำมันเนี่ยจะอยู่ด้านขวานะฮะท่านผู้ชม เห็นไหมครับ เติมได้นะฮะแก๊สโซฮอล์95มาต่อกันที่ด้านท้ายครับ ไฟเบรกไฟท้าย LED เต็มระบบเลยนะฮะมีสัญลักษณ์ C350e นะฮะโลโก้ Benz นะครับตัวนี้มีกล้องมองหลังนะฮะซ่อนอยู่เหนือกรอบป้ายทะเบียน นะครับเซ็นเซอร์กะระยะด้านท้าย 6 จุดปลายท่อคู่นะฮะครอบด้วยโครเมียมนะฮะแล้วตรงนี้จะเป็น เนี่ยไอ้นี่เขาจะเป็นไอ้ที่ชาร์จไฟบ้านนะฮะท่านผู้ชม ฝาท้ายเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะ Exclusive เห็นไหมครับ ไฟฟ้าเห็นไหมฮะเนี่ยเปิดปิดไฟฟ้านะครับแล้วดูตะเข็บเดิม ดูความเดิมของท้ายท่านผู้ชมนะฮะท้ายสวยแบบนี้ไม่มีใครมาจิ้มตูดไม่มีใครมาจิ้มท้าย เก็บของได้เยอะอยู่นะท่านผู้ชมเห็นไหม และสามารถที่จะพับเบาะแถวที่2ได้เพิ่มพื้นที่ในการเก็บของนี่คือความอเนกประสงค์ครับเวลาปิดก็ปิด นี่ โอเค นะฮะสวยงามนะฮะเดินรอบคันแล้วก็เป็นรถที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หรูหรานะฮะ Exclusive เนี่ย นะครับตะเข็บนะฮะซิลิโคน เดิม เม็ดอาร์คหรือว่าจุดสปอร์ตนะฮะคมๆ ชัดเจน ดูด้านบนแล้วก็ดูชายล่างให้ครบ เห็นไหมครับ อย่ามักง่ายนะเงินอยู่ในกระเป๋าเรานะฮะจะควักจะจ่ายออกไปต้องดูให้มั่นใจ ดูให้แน่ใจนะฮะคันไม่ใช่บาท2บาท นะครับ คันเป็นแสนหลายๆแสน นะฮะพลาดแล้วมันเรียกกลับคืนมาลำบาก นะฮะท่านผู้ชมแบบนี้เดิมแผ่นไปที่ซอก ชัดเจนนะฮะท่านผู้ชมเกรด A จริงๆครับตัวนี้เกรด A บวกบวกเลยนะโครงสร้างแบบนี้ คนซื้อมือสองก็สบายใจนะฮะได้รถเกรด A โครงสร้างสวยนะฮะบอดี้เดิม นี่ตาปั๊มเห็นไหมครับ หมุด ผมดูโครงสร้างเนี่ยเพื่อเป็นการยืนยันของรถคันนั้นๆในการทำคลิปนะฮะ ว่ารถผมเกรด A หลังคาบางๆลูกยางดำปีรถจอดในร่มอยู่แล้วเนี่ยแบบนี้ นะสังเกตง่ายๆนะครับนี่คือ Mercedes-Benz C-Class C350e W205 นะฮะตัว Exclusive Plug-in Hybrid ปี 18 บอดี้รอบคันผมดูแล้วน็อตไม่ขยับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำเลขไมล์แท้ระบุในสัญญาซื้อขายให้ได้เอารถคันนี้ไปตรวจสอบที่ศูนย์ Benz ก็ได้สาขาไหนก็ได้ โทรมาขอข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเลขทะเบียนนะฮะเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังเอาไปเช็คประวัติเอาไปตรวจสอบข้อมูลก่อนก็ได้ไม่มีปัญหาจะจ้างบริษัทรับจ้างดูรถยนต์มือสองมาดูที่เต็นท์ก็ได้ นะครับมาถึงที่เต็นท์แล้วผมสามารถให้ทดลองขับบนถนนจริงฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องจอง นะครับผมนำเสนอด้วยความตรงไปตรงมาและชัดเจนไม่กังวลใดๆอยู่แล้วครับ มาดูภายในกันครับท่านผู้ชมนะฮะตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ แผงข้างประตูบุหนังนะฮะสีดำใหม่มาก กระจกไฟฟ้าขึ้นลงอัตโนมัตินะฮะเจ้าตัว Exclusive เนี่ยตรงนี้ตกแต่งด้วยลายไม้เห็นไหมครับลำโพงม่านข้างมีมาให้ นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นบุหนัง นะฮะเย็บด้วยด้ายนะครับสังเกตง่ายๆครับตัว Exclusive มาต่อกันที่เบาะท่านผู้ชม เบาะดีจริงเลยนะฮะรถ6ปีนะฮะเบาะเนียนกิ๊บเลยดู belt ดิ ใหม่มากเหมือนกับไม่มีคนนั่งนะท่านผู้ชม ใหม่มากพรมพื้นเนี่ยนะฮะโอ้โห ใหม่จริง นะครับเนี่ยหารถต้องหาให้ได้แบบนี้ นะลองเข้ามานั่งหน่อย นะฮะท่านผู้ชม legroom headroom นะฮะเหลือๆนะ C Class หลังเบาะใหม่เห็นไหมฮะท่านผู้ชมสีดำได้ยังใสๆอยู่เลยนะและนี่ช่องแอร์ตรงกลาง2ช่องปรับความแรงของลมได้ ช่องเสียบ power outlet 1 จุดนะฮะแล้วเบาะหนัง ม่านข้างมีม่านหลังไฟฟ้าเสา C มีแอร์แบ็ก นะฮะหรือว่าถุงลมนิรภัย และนี่ที่เท้าแขนเปิดมาเป็นเก๊ะโอ้โหกิ๊บเลยกำมะหยี่ในนี้ใหม่มาก นะฮะ เนี่ยหารถมันต้องหาให้ได้แบบนี้นะฮะผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่ทางบ้านเนี่ย จะรับรู้ได้ถึงความใหม่ เหมือนกับผมนั่งอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะฮะแต่ถ้ามาดูคันนี้ปฏิเสธผมไม่ออกหรอกครับนะฮะคันนี้สภาพดีจริง ด้านหลังเนียนกิ๊บเลยเนี่ยไม่มีคนนั่งหรอกนะฮะเขาน่าจะเป็นคนขับคนเดียว นะครับด้านหลัง perfect แล้วเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันต่อครับ มาเริ่มจากแผงข้างประตูท่านผู้ชมบุหนังเห็นไหม กระจกไฟฟ้าขึ้นลงอัตโนมัติ4บานเลย ล็อกกระจกนะฮะกระจกหูช้างปรับพับไฟฟ้านะฮะและนี่ central lock มือเปิด memory seat นะฮะของเบาะไฟฟ้า3ตำแหน่งจดจำปรับหัวหมอนได้นะ ปรับได้จริงนะฮะท่านผู้ชม ลำโพงนะครับใหม่มากที่เปิดฝาท้าย ทางขึ้น นะปีกเบาะท่านผู้ชมเห็นไหมไม่ขาดไม่ลุ่ยนะฮะ โอเคเดี๋ยวลองไปนั่งดูหน่อย โอเค นะฮะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะท่านผู้ชมหุ้มหนังดูสิ เห็นไหมครับหนังเดิมนะฮะมี paddle shift ปรับเปลี่ยนเกียร์ที่คอพวงมาลัยได้ แล้วพวงมาลัยเป็นปรับไฟฟ้านะเห็นไหม เห็นไหมครับ ปรับไฟฟ้ามี memory seat พวงมาลัยด้วยmemory พวงมาลัยด้วยนะ และนี่เกียร์ อัตโนมัติ7 speed นะครับ ที่ปลดเบรกมือ ไฟฟ้านะฮะไฟหน้าออโต้นะ parking ปุ่ม Engine Start Stop ช่องแอร์แล้วก็เรือนไมล์ เรือนไมล์ท่านผู้ชม 100,000 กิโล นะฮะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะฮะรถ 6 ปี ปีหนึ่งค่าเฉลี่ยไม่ถึง 20,000 โล วิ่งน้อยนะครับท่านผู้ชม โดยรวมใหม่ นะครับไม่รู้ต้องตำหนิตรงไหนเลยเนี่ยนะฮะใหม่ไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูคอนโซลตรงกลางต่อครับ ดูหลังคานะท่านผู้ชมไม่มีรอยเจิมรอยยัน นะที่บังแดดนะฮะมีกระจกสองหน้ามีไฟ ตรงนี้ ใส่กรอบแว่นไฟส่องสว่างกระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงนะฮะ เสา A มีแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยกระจกบานหน้าไม่มีรอยแตกร้าว รอยสะเก็ดหินนะฮะคอนโซลด้านหน้าบุหนังเดินด้วยได้ นะฮะมีแอร์แบ็กมีช่องแอร์เก๊ะใส่ของเห็นไหม ดูความใหม่ของเบาะคู่หน้าดิ ใหม่มากท่านผู้ชม นะตรงนี้เป็นโครเมียมนะฮะหน้าจอแสดงผลเป็นกล้องมองหลังได้เห็นไหมครับ ตัดลงมาเป็นช่องแอร์3ช่อง นะครับเนี่ยตรงนี้เป็นปรับไฟฟ้าพวงมาลัยนะแล้วก็ cruise control ระบบทำความเย็นนะฮะแอร์แยกอิสระซ้ายขวา Navigator Radio Media นาฬิกานะครับแล้วก็ไฟฉุกเฉินตรงนี้เป็นที่วางขวดน้ำช่องเสียบนี่อันนี้ ต่อบุหรี่เขี่ยบุหรี่ นะครับและนี่ครับ ปรับเสียงได้ม่านหลังไฟฟ้าตรงนี้ได้นะฮะโหมดการขับขี่มีให้เลือก นะฮะ Eco Comfort นะฮะ Sport Sport Plus Individual นะฮะ5โหมด นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับปุ่มสวิตช์ควบคุมต่างๆตรงนี้ที่เท้าแขนเปิดขึ้นมาก็ใส่ของได้นะฮะแล้วก็มีช่องเสียบ USB 2 ช่อง SD card ได้อีกนะฮะโดยรวมใหม่ครับท่านผู้ชม Perfect แอร์เย็นด้วยแอร์เย็นด้วยนะฮะ step ต่อไปเดี๋ยวไปลองกันหน่อยนะฮะว่าช่วงล่างเป็นอย่างไรอัตราเร่งเป็นอย่างไรแต่รถแบบนี้นะฮะขับดีอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเจ้าของเดิมรักษา เดี๋ยวไปดูกันครับ ออกถนนจริงกันแล้วครับท่านผู้ชมยามเย็นๆนะเส้นกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันตกนะครับผมอยู่บน Mercedes-Benz C-Class C350e นะฮะ W205 ตัวนี้เป็น Plug-in Hybrid ตัว EXCLUSIVE นะครับเตือนน้ำมันและน้ำมันแดงแล้ว นะฮะ ออกห้างป้ายแดงนะครับ2,960,000 บาท วันนี้เหลือ ประหยัดไป2 ล้าน นะครับ คู่มือกุญแจสำรอง book service อยู่ครบ อารมณ์ความรู้สึกก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่นั่งสบายนะฮะพวงมาลัยจับได้ เต็มไม้เต็มมือ ทัศนวิสัยในการมองดีช่วงล่าง นุ่มนวลนะฮะไม่มีเสียงสิ่งใดแปลกปลอม นะครับขึ้นมาเข้ามาในห้องโดยสาร เนี่ยในรอบความเร็วต่ำๆเนี่ยนะฮะ โหมดการขับขี่ก็มีให้เลือกขับสนุกได้นะครับ จะไปสปอร์ตจะไป Sport Plus นะฮะก็เลือกเอาตามใจปรารถนาได้เลย นะครับ ต่อการชาร์จไฟ1ครั้งก็สามารถที่จะวิ่งได้ สัก30กิโลนะฮะโดยที่เครื่องยนต์สันดาปไม่ทำงาน โอ้โหเนี่ยมันทะยาน นี่100แล้วนะฟืดเดียว นะฮะ ลองหน่อย จี้รถคันหน้า120เร็วแรงนะท่านผู้ชม279แรงม้า แรงบิด600นิวตันเมตรไม่ต้องห่วงครับ ทำความเร็วได้นะฮะทำเวลาได้ แล้วก็เงียบมากๆเลย นะฮะไม่มีเสียงสิ่งใดแปลกปลอมเข้ามาขึ้นมาในห้องโดยสารเสียงลมก็เข้าน้อยนะฮะ เก็บเสียงได้ดี ช่วงล่างแน่นๆเลยท่านผู้ชม ขึ้นสะพานเนียนๆนะครับ ใครหาอยู่นะฮะท่านผู้ชมราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะฮะแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำนี่คือรถยนต์มือสองนะครับ ดอกเบี้ยเนี่ยนะฮะแพงกว่าป้ายแดงฉะนั้นถ้าจะซื้อกันแบบให้คุ้มค่าก็ ดาวสูงๆเข้าไว้ผ่อนให้น้อยปี นะครับอย่าไปให้ดอกเบี้ยมันกินเราเยอะนะครับกู้น้อยๆอย่าไปผ่อนหลายปี นะครับนี่คือการวิธีการเช่าซื้อที่คุ้มค่าส่วนท่านใดจะจัดเต็มนะฮะตามต้องการตรงนี้ผมก็ตามใจอยู่แล้วนะครับแต่แค่ นั่นแหละนะเสนอวิธีการเช่าซื้อที่ผมคิดว่ามันคุ้มค่าเท่านั้นเอง นะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่สภาพดีเราหารถดีเราหารถสวยนะครับเพื่อที่จะ มาทำคลิปมาทำ เขาเรียกว่าอะไรอะเอามาขายแล้วก็ขายง่ายอะนะฮะเราเอาของดีมาขายเราซื้อแพงหน่อยแต่เราก็ไปไวแต่ถ้าเราซื้อของไม่ดีมาเนี่ยนะฮะนอกจากเราจะขายยากแล้วก็ ปากต่อปากอีกถูกไหมฮะ นี่แหละนะฮะเราก็ต้องสรรหารถดีๆมาขายนะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่สภาพดีครับท่านผู้ชม ใครหาอยู่รีบโทรหาผมนะครับ จะเป็นอีกหนึ่งคันที่จะอยู่ไม่นานได้ตัว Exclusive ด้วย นะครับสำหรับคันนี้ยก2นิ้วให้เลยครับ นี่คือรถสวยคัดสภาพเกรด A อีกคันหนึ่งเลยนะฮะท่านผู้ชมที่ผ่านมือผม นะครับรีวิวแบบนี้นะฮะได้รถแบบนี้ก็กล้าคุยได้เต็มปากกล้าคุยได้เสียงดังๆไปเลยนะฮะไม่ต้องกระมิดกระเมี้ยนนะฮะไม่ต้องปิดบังอำพรางอะไรถูกไหมฮะ สมัยนี้เนี่ยนะฮะจะมาหลอกลวงกันไม่ได้แล้วนะฮะยิ่งการทำสื่อโซเชียลแบบนี้ก็ต้องแข่งกันนะฮะนำเสนอข้อเท็จจริงนำเสนอความเป็นจริงมากที่สุดเพราะคลิปวิดีโอเนี่ยนะฮะมันคือการรับประกันอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งวันนี้เนี่ยจะขายรถสักหนึ่งคันเนี่ย เราต้องอยากได้เพื่อนถูกไหมอยากได้มิตรนะฮะเขาใช้ดีเขาจะได้บอกต่อไม่ใช่ขายรถหนึ่งคันแล้วได้ศัตรูนะฮะเจอกันไม่ได้เลยดักตีหัวมันนะฮะได้ของไม่ดีไปแบบนี้ไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมผมเนี่ยนะฮะเน้นมากๆเลยในเรื่องแบบนี้นะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่สมบูรณ์นะครับใครสนใจอยู่นะฮะโทรหาผมที่เบอร์ 0915577695 เบอร์ผมส่วนตัวนะฮะท่านผู้ชมรับสายเองผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ย้ำจุดยืนว่าผมนำเสนอด้วยความจริงใจ มีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับมาเจอกันก็ต้องเจอรถเจ๋งๆแบบนี้ครับ